จะให้แม่ไปทางโน้นค่ะแล้วก็ยังต้องดูก่อนว่า,วานี่เป็นนี่อะไรนะคะไม่ใช่แบบโชว์ตอนไ์สดแบบนี้พี่ใ่่คือของพี่คือหมวกกันน็อกถูกไหมสิเคโปร์ต่อไปปะไม่แต่ของพี่คือร้อยละย,ยี่ถูกเปล่าคือตอนแรกเขายืมหมวกกันน็อกถูกไหมแล้วก็เอาเรถเบนซ์ไปตั้งถูกเปล่า คือเขาเอารถเบซนไปตั้งเพราะอะไรคะพี่พูดเลยนะคนดูอยู่สองแสนกว่าคนพี่พูดมาเลยคือเขาเอาไปตั้งเพราะว่ามันเป็นยอดเหมาะกันน็อกถูกไหมพี่คือไม่ใช่คือตอนแรกเขาไปยืมตังค์พี่กันหนูเห็นแล้วเพราะมันมีรูปโพสต์ถูกปะ และไม่มีตังคจ่ายก็เลยเอารถไปตั้งคือของพี่เนะน,นี่ยอเนี้ก็คือไอ้ม่งเหรอไอม้ม่งไอ้มงตัวกลางอะไรค่ะีแกจรับด้วย <c oughs> คือรู้แน้ว่าเอารถไปไว้แต่ต้องถามว่าที่เอารถไปไว้เนี่ยคือใช่ตอนแรกที่ยืมเงินไปถูกไหมคุยความจริงม,มาเลย คือที่เอารับแปไว้ที่พี่เคยโทรไปเจราจาแล้วเราไม่รับข้อเสนอพี่ตอนนั้นถูกเปล่าเออแล้วตอนนี้โทรกลับมาเพราะว่าแต่พี่พูดในรายการว่าพี่จะจ่ายแม่ไม่ได้จ่ายโดยตรงกับเจ้านี้เพราะพี่ไม่อยากรับเรื่องใช่แต่แกยังไม่รับเงินพี่เพราะแกกับพี่ยังไม่ได้คุยกันนี่น้องน้องอย่ามาบังคับพี่น้องฟังก่อนพี่จะช่วยหรือไม่ช่วย,ยให้พี่เป็นคนพิจารณา ซึ่งตอนนี้พี่พูดไปแล้วว่าถ้าแม่พี่รับเงินน่ะแล้วแกก็ไปบาลานซ์บริหารเอาเองถูกเปล่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่แล้ววันนั้นที่น้องบอกว่ารถเบนซ์ส่งออกไปแล้วตกลงยังอยู่เหรอก็ตอนนั้นที่พี่จะช่วยแล้วบอกว่าหมดเวลาแล้วไม่มีแล้วขายไปแล้วคือไม่จริงถูกมากก็คือรถอยังอยู่ เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยว,วพวกพี่ขอเกียร์กก่อนให้พี่กับแกคุยกันก่อนคือตอนนี้ถ้าแกยอมคุยกับพี่อ่ะพี่ก็จ่ายนี่ให้แกแต่แกย,ยอมคุยก่อนโอเคตามนี้รู้เรื่องน้องขอบใจมากต้องใช้คําให้ถูกนะนี่ไม่ชอบถ้าใครต่บว่าต้องจ่ายให้อ่ะคือไม่ชอบขอโทษด้วยค่ะคนขึ้นเลยไหมต่อย <laughs> มาไปกาสรุปคนเป็นขาแล้ว